สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ แฟนรายการส่องทะลุฟ้าวันนี้พบกับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีกระแสจิตนะคะ กับ Dr Thames The Tarot Card นะคะ ประจำเดือนตุลาคมของเอ่อชาวทุกท่านนะคะที่เกิดเอ่อประจำเดือน
สิบสองราศีประจำเดือนตุลา
สิบสองราศีนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะอาจารย์คะ เราเริ่มกันเลยดีไหมคะแต่ว่า
ได้ครับ เรามาเริ่มจากราศีตุลก่อนเลย
ค่ะเริ่มจากราศีตุลก่อนเลย อาจารย์จะทักทายสมาชิกก่อนไหมคะ
ครับผมสวัสดีครับทั้งแฟนรายการนะครับช่องช่องส่องทะลุฟ้าแล้วก็แฟนเพจ Dr Thames ทาโร่คานะครับแล้วก็ต่อต่อด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมๆกันนะครับไลฟ์ทุกๆช่องทางสามารถร่วมพิมพ์คำถามนะครับพิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยแล้วก็มาร่วมสนุกกันผมจะทำนายให้สดๆในรายการเลยครับผม
ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ ส่งคำถามทิ้งไว้เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ อาจารย์คะประจำเดือนตุลาคมค่ะ
ได้เลยครับ
อาจารย์คะ
ครับผมมาเรามาดูกันซิ
ค่ะ เอามาดูกันเลยค่ะว่าประจำเดือนตุลาคมนี้ไพ่จะบอกอะไรกับท่านบ้างนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่นะครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึงยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเรามาดูกันว่าชาวราศีตุลเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับดูซิเป็นไงบ้าง
ค่ะ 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 ส่งกระแสจิตมาเลยนะคะ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยาถึง ยี่สิบ ตุลาเออโอเค
ค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยนะคะ ค่ะ อาจารย์จับไพ่แล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ภาพรวมของราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับชาวราศีตุลนะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่นะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับจนถึงอ่านั้นเลยอ่าจนถึงตุลาเออยี่สิบเอ็ด
ตุลาค่ะ
กันยาถึง ยี่สิบ ตุลา
ยี่สิบตุลาค่ะ
นะครับเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า ไพ่ออกมาแล้วค่ะ
ไพ่ลงก่อนนะชาวราศีตุล
อ่าชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ชาวราศีตุลนะครับในช่วงนี้มาคิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆหรือทำงานหรือหาเงินอะไรบางอย่างในช่วงเดือน
อ่า ค่ะ
เดือนตุลานี้นะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็รู้สึกแบบปลงในเรื่องบางเรื่องใช้คำนี้เลยนะครับไพ่พระสังฆราชขึ้นอาจจะมีเรื่องให้คิดมากหนักใจกังวลใจรวมทั้งสำหรับคนโสดก็โสดยาวนานแต่งงานช้าก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ
แล้วก็ไพ่ใบนี้นะแล้วก็มีการติดต่อประสานงานหรือดีลงานอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับเรื่องหรือเรื่องราวของคนรักที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรความคาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่ามันได้ไหมคือมันก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้ตามเป้าใช้คำนี้นะครับผมแล้วก็ไพ่ใบนี้
ค่ะ ค่ะ
The High Priestess หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยช่วยช่วยคุ้มครองแต่บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงรวมทั้งให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
นะครับ ไพ่ The Empress จักรพรรดินีผู้หญิงที่มีอำนาจหมายถึงแม่หรือเมียหรือผู้หญิงเก่งเจ้าของกิจการก็เกิดขึ้นได้ใช้คำคำนี้นะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรปัญหาต่างๆนะให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดจะนำพาซึ่งความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
และทุกอย่างรู้สึกว่าช้าเหลือเกินรู้สึกมันเนิ่มมันช้านะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือไพ่ The World The World หมายถึงว่าการได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ความก้าวหน้าของชีวิตหรือได้อะไรใหม่ๆหรือได้แบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คิดเรื่องการเงินกว่าจะได้เงินมาก็ค่อนข้างเหนื่อยในช่วงช่วงนี้นะครับอันนี้โดยภาพรวมนะครับ
อา ค่ะ โดยภาพรวมนะคะ
อือฮึ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีบ้างบางจุดที่เจ้าชะตาอาจจะต้องมีความรู้สึกว่ามันช้าไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรบ้าง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ราบรื่นผ่านไปได้เพราะว่า The World ขึ้นมานะคะแล้วก็
แน่นอนครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีไพ่พระสังฆราชขึ้นความหมายคืออาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนที่เคารพบูชาอาจที่เราแบบว่าคอยช่วยเหลือหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้อันนี้ผมพูดโดยภาพรวมก่อน
ค่ะ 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 โดยภาพรวม
ถ้าพูดถึงว่าแคปชั่นสำหรับชาวราศีตุลนะช่วงนี้
ค่ะ
ทุกอย่างอาจจะช้าหน่อยแต่ได้แน่
แต่ได้แน่นะคะ
ใช้คำนี้เลย
ค่ะ อาจารย์ขามีคำถามมานะคะ ชาวราศีตุลถามเรื่องความรักค่ะ แฟนเก่านะคะจะกลับมาหรือไม่แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งคือจะได้รถคันใหม่ไหมในเดือนนี้ค่ะอาจารย์ขา
จะกลับมาไหม ครับ โอเคครับชาวราศีตุลนะครับ
ค่ะ
ลองตั้งจิตไปพร้อมๆกันสำหรับคนที่มีคนรักหรือความรักหรือแฟนเก่าแล้วก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ อ่า
ให้นึกถึงนะครับว่าความรักเนี่ยมันจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งไหมมันจะดีไหมตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่า ตั้งจิตไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นึกถึงหน้าคนรักของท่านนะคะที่
ใช่หรือคนที่คนชอบหรือคนที่กำลังอะไรอยู่ตั้งจิตพร้อมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ หรือคนที่ท่านอยาก อยากนึกถึงเขาในขณะที่ตั้งคำถามเนี้ยนะคะ
อ่าตั้งจิตพร้อมกันนะครับ
ค่ะ ตั้งจิตมาเลยค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ อาจารย์จับแล้วนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ ค่ะ คนรักเก่าจะกลับมาหรือไม่
เอาอย่างนี้ง่ายๆนะสำหรับคนที่ตั้งคำถามเนี้ยคนรักเก่าเนี่ยมันคือการเลิกการเลิกลากันไป
มาแล้วค่ะ อืม
การเลิกลากันไป The Death ไหมคือหมายถึงว่าความรักคือเคยมีแล้วก็แบบว่ายุติกันไป
ยุติกันไป
แต่ความยุติกันไปกับการที่จะกลับกลับมากลับมาแบบเฉียดฉิวนะ คิดว่าจะไม่ได้กลับคนคนนี้นะที่ที่ตั้งที่ตั้งตั้งตั้งคำถามเนี้ยคิดว่าจะไม่ได้กลับแต่สุดท้ายจะได้กลับแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าตัวคุณหรือหรือตัวเขามีคนอื่นคุยด้วยอีกอย่างแน่นอน
อื
ไพ่ใบนี้คือรักซ้อนซ่อนชู้
ม อืม
รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าแสดงว่าไม่ว่าคุณหรือเขากับการที่กลับมานะคุณต้องเผื่อใจ มันไม่ใช่แค่คนสองคน มันมีคนอื่นด้วย ใช้คำคำนี้
รวมทั้งตัวคุณด้วย อา
ถูก ตัวไม่อาจจะตัวคุณนะอาจจะมีคนอื่นก็ได้
อาจจะตัวคุณอา อาจจะมีคนอื่นด้วยค่ะ
หรือหมายถึงว่าแฟนเก่าคุณเขาอาจจะมีคนอื่นคุยแล้วก็เกิดขึ้นได้
อาค่ะ ก็จะเป็น สอง กรณีนี้นะคะ
แต่ถามว่ามีโอกาสจะได้กลับกลับมาไหม ผมพูดตามตามไพ่เลยนะ มี
มี
มี แต่ไม่บริสุทธิ์ใจ ไม่บริไม่บริสุทธิ์ใจในความหมายคือไม่ได้โสด
อา
ไม่ได้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นคู่ครองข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 องเรา
ค่ะค่ะ
แต่เหมือนว่าว่ามันจะเป็นสถานะแบบว่ารักซ้อน
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าทั้งตัวคุณหรือตัวเขาด้วยเช่นกัน
อา นะคะนี่คือข้อสรุปนะคะ
นะครับ
กับคำถามที่
เกี่ยวกับเรื่องความรักและแฟนเก่าจะกลับมาไหม
หนึ่งนะคะ
มีโอกาสจะกลับมานะสำหรับบางบางท่านไม่ใช่ทุกท่านนะ
อา
มีโอกาสจะกลับมาแต่กลับมาแบบว่าเป็นรักซ้อน
เป็นรักซ้อนนะคะ
ก็ให้เราให้พึงพึงระวัง
ค่ะ
ต่อไป
อีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์คะ เดือนนี้จะได้รถคันใหม่หรือไม่ค่ะ
โอเค
อ่ะสำหรับเจ้าของคำถามนี้นะคะ
ได้ครับ
ส่ง เอ่อ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วก็นึกถึงรถคันที่ท่านอยากได้นะคะ
นะ
ส่งกระแสจิตมาเลยค่ะ นะคะ อาจารย์กำลังจับไพ่ให้นะคะ ตั้งจิตดีๆค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ สำหรับคำถามนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ขา
เมื่อกี้เขาถามถามว่าอะไรนะ
ถามว่าเดือนนี้จะได้รถคันใหม่หรือไม่ค่ะ
เอาอย่างนี้ ใจคุณตอนนี้คิดเรื่องการหาเงินกู้หนี้ยืมสินหรือคิดเรื่องเงินดาวน์ละ ใจคุณอะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละกับการที่คุณจะได้ซื้อได้ซื้อรถ คือตอนเนี้ยยังไงจะซื้อหรือไม่ซื้อสุดท้ายคุณก็ซื้อ
อ่า ต้องซื้อ
confirm พอกไพ่เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือการกู้ยืมในเงินอยู่บนหัวขึ้น ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่หน่อยในช่วงนี้เพราะว่าเรามีเหตุต้องจ่ายออกเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเรื่องซื้อรถ อาจจะไม่ได้ตามเวลาหรือไทม์ไลน์ตามที่เราต้องการ แต่ถามว่าได้ไหม ได้แน่นอน ผมพูดเลย
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะได้รถคันคันใหม่
อ่า
ได้แบบเฉียดฉิวด้วย คิดว่าจะกู้ไม่ผ่าน
อืม
คิดว่าจะไฟแนนซ์จะไม่เรียบร้อย แต่สุดท้ายคือคุณก็ผ่าน ยังไงก็สำเร็จขอแสดงความยินดีกับท่านกับท่านท่านเมื่อกี้นะ
อ่า
ที่ตั้งคำถามว่าจะได้รถไหม
ค่ะ จะได้รถไหมค่ะ
ยังไงก็มีโอกาสจะได้การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จครับ
อ่า
ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะ
แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ สำหรับท่านนี้นะคะก็
แต่เตรียมแต่เตรียมเรื่องเงินเลยนะเพราะว่าคิดเรื่องการเงินเงินอยู่บนหัวเนี่ย
เตรียมเรื่องเงิน
การกู้ยืมหรือเงินเตรียมตัวเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีโอกาสจะได้สูงและได้แบบเฉียดฉิวคิดว่าแบบจะยื่นไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรืออะไรบางอย่างมันติดขัดเอกสารหรือว่าอะไรแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันจะผ่าน
อ่า ก็ ได้นะคะ ก็มีโอกาสได้เลยได้มากๆเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มีโอกาส มีโอกาสได้
เลยนะคะอาจารย์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้รถแต่ได้แบบหืดขึ้นคอนิดนึงใช้คำนี้เลย
จะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ อ่าค่ะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในภาพรวมไปแล้วคำถามไปแล้วนะคะ อาจารย์ขา เอ่อ ถ้าใครที่ฟังตรงนี้แล้วยัง อยากจะปรึกษาอาจารย์เป็นการส่วนตัวติดต่ออาจารย์หรือติดตามอาจารย์ได้ที่ไหนคะ
ก็สามารถติดตามได้เลยนะครับที่เพจหรืออะไรต่างๆ แล้วก็จะมีทุกช่องทางที่ขึ้นนะครับใน
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ทำทีมงานตัดต่อแล้วนะครับ ก็สามารถดูดวงส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเลย ก็วิดีโอคอลกันได้นะครับผม
อ่า ใช่ค่ะเพราะของอาจารย์เทมไม่ใช้วันเดือนปีเกิดเลยนะคะเพียงแค่ท่านตั้งจิตดีๆแล้วนึกถึงอาจารย์เทมกับคำถามของท่านนะคะ
ก็จะได้คำตอบ
ท่านจะได้รับคำตอบแบบแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ได้ครับ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็สิบสองนิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ